หน้าฉันได้ยังไงอะเราไม่เคยรู้จักมักจีกันมาก่อนน่ะ
ก็ผมอยากเห็นหน้าคุณจริงๆนะครับ จริงๆนะครับคุณผู้หญิงผมคันเลย
เป็นไรคะ
ไม่รู้ผมคันอะไรไม่รู้ครับคุณผู้หญิง
อ๋อคันเหรอ
ใช่
เฮ้ยนี่มันไม่ใช่เนื้อคู่หนู เสียเวลาเดี๋ยวเราตามหาเนื้อคู่ต่อดีกว่า
พี่
ขา
คือหนูมีเวลาไม่ว่างพี่จะทำอะไรพี่จะทำเลยนะ
จริงไหมเนี่ย
จริงหันหลังคุยกันไม่รู้เรื่องเราหันหน้ามาคุยกันดีกว่า
คุยจริงนะ
ใช่เดี๋ยวเรานับ1 2 3แล้วพี่หันมาจ้วบหนูเลยนะ
ถ้าหันหน้าไปคือพี่ดูดปากหนูเลยดีกว่า
เออแหละ
เออมาจัดไปเลย
นับ1นับ2นับ3อ้าว รอด้วย
อ้าวเฮ้ หรือว่าไอ้คนนี้จะเป็นเนื้อคู่ของเธอเอาไอ้นู้นโดนใจหน่อยแล้ว เฮ้ยโอ้ ว้าว ความสนุกจะมีมากมายสำหรับคืนนี้กับทีมงาน สอนรามน้ำเพชร เอา เฮ้ เฮ้ย เอามารู้จะตกใจกันดูเลย นี่มึงมาจากศาลเดียวกันปะเนี่ย มึงใครเนี่ย
เมื่อกี้แต่งหน้าอยู่ไอเด็กนั่นมาทักกู
ว่า
ชาญชัยบัญชา เห็นกูเขียนคิ้วกระดก
อ๋อ
จะตบอยู่แล้ว
มึงเป็นใครเนี่ยกูคุยกับมึงเนี่ย
ข้าพเจ้าสอนรามไง
ใช่เหรอ
ข้าพเจ้าเอง
แล้วทำไมรูปร่างตกอับขนาดนี้ล่ะ
ไม่ได้ตกอับนี่ชุดกูเอง
เดี๋ยวมึงยืนสิ มึงตายแล้วมึงเลี้ยงงูเหลือมเนี่ยเหรอเนี่ย
กางเกง
งูเหลือม
กางเกง
อย่าเถียงกูสิมันเพิ่งกินลูกหนูไปเนี่ย
อุ้ยบ้านี่มันไข่งู
อีนี่มาตามกูมา
ผู้หญิงคนนี้ข้าพเจ้าขอเป็นคนพิจารณาเอง
ใช่ เออจัดการเลย
ว่าเนี่ยมาจากร้านสแต็กแดกตับแน่เลย สุดยอดสุดยอด
จัดการมันนะกูยกให้เลย
แม่นางเจ้าเอ๋ย ไม่คิดว่าในกลางป่ากลางดงอย่างนี้ จะมีหญิงสาวที่สวยได้เลยโฉม
ท่านเห็นพระพักตร์ของเราแล้วก็ลืออี
ข้าพเจ้าเห็นข้างหลังข้าพเจ้ายังตกตะลึงพึงเพลิดตะเลิดเฉลอเอยเอ๋อ
ไม่ถ้าเกิดท่านตะลึงพึงเพลิดขนาดนี้ท่านคงจะมีพระหทัยสนใจในพระเราแห่
นี่มึงแดกพจนานุกรมแล้วมึงถามจริง มีแฟนหรือยังนะแม่นางเอ๋ย
ยังไม่มี
ถ้ายังไม่มีข้าพเจ้าขอร้องเกี้ยวสักหนึ่งผลงานเพลงจะได้หรือไม่นักหรือ
โอ้แค่เพลงเดียวจะไม่พออิ่มอะไรเลยต้อง2-3 เพลงสิว่าเอาละอีอูอาอีอา
เกลียดตั้งแต่แต่งหน้าแล้วไม่คุยกับใคร ขอร้องเกี้ยวนะ
ได้เลย
โอ้ ดนี่รัก อาย อยากบอกสามเชยว่าพี่ไม่เคยรักใคร เจ้า เป็นอะไร ตาย
เรา พักผ่อนน้อยตาย
เจ้า
อะไร
เอ้ยกลัวแต่คนนี้
นักข่าวช่องสามฮะ
ไอ้นั่งจ่อเลยจะดูไส้ลิเก
อ๋อไม่ใช่ช่องสามช่องวัน
วันอะไร
มาคนเดียวนี่ไงวัน
น่ารักจัง
โอ๊ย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 
สาธุ หลวงพ่อผู้ศักดิ์สิทธิ์ใครเอาเงินลูกไป ให้ลูกเมียมันนั้น
เอาไปเถอะ
เจริญรุ่งเรือง
ยังไม่น่าคืนเลย อุ้ยทำไมมันคันอย่างนี้อ่ะ ทำไมมันคันอย่างนี้
พี่จ๋าพี่เป็นอะไรจ๊ะ
พี่คันทั้งตัวเลยพ่อน้องนางเอ๋ย
อ๋อพี่คันเหรอคะ
คันไปหมดเลยอ่ะ
แสดงว่ามันไม่ใช่เนื้อคู่หนู แต่หนูเห็นหน้ามันแวบๆแล้วมันก็ไม่หล่อถูกใจหนูสักเท่าไหร่หรอกเอาอย่างนี้เดี๋ยวหนูหันไปห้ามันเลยนะโอเคไหม นะ
กูไม่เห็นเขาสนใจอะไรเราเลยเนี่ย มานั่งเล่นโทรศัพท์โชว์ลิเกเลย
ใคร ไม่เขากำลังโพสต์อยู่
อ๋อแล้ว นับหนึ่ง
เขา
หันมาจูบเลย
นับสอ
สอง
ง นับสาม
ลาบู